สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำ เดี๋ยวครูนะคะจะให้เด็กๆดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับปัญหาในแหล่งน้ำนะคะ ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรและเด็กๆเนี่ยมีแนวทางในการแก้ปัญหาแหล่งน้ำนี้ได้ยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ต่อนะครับ อย่างที่เคยตั้งข้อสังเกตไปนะครับผ่านไปตรงคลองเตยผมเห็นคลอง เป็นคลองสาธารณะในเขตคลองเตย ให้ทีมข่าวลงไปสำรวจตรวจสอบสภาพน้ำในคลองตั้งแต่บริเวณวัดสะพานพระโขนง มาตามแนวคูคลองผ่านหน้าสำนักงานเขตคลองเตย ไปตามทางรถไฟถนนทางรถไฟสายเก่า จนถึงบริเวณด่านเก็บเงินค่าทางด่วนอาจนรงค์ ภาพเป็นอย่างที่เห็น น้ำในคูคลองมีสีดำขุ่นมีขยะมูลฝอย เป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยนะ ที่สำคัญ เปิดกระจกถ้าขับรถผ่าน
มีกลิ่น
เหม็นอ่าเหม็นรุนแรงตลอดทั้งแนวเนี่ยน้องไบรท์
ได้กลิ่นเข้ามาถึงในรถเลยนะคะ
นักข่าวถามชาวบ้านกับผู้สัญจรไปมาตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
มีชาวบ้านท่านหนึ่งชื่อคุณกนิกาบุญแสงอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะบอกกับนักข่าวของเรานะคะว่าเธอเติบโต แต่เกิดและโตในชุมชนย่านคลองเตยเพราะฉะนั้นคุณกนิกาบอกเธอเห็นการเปลี่ยนแปลงของคูคลองสาธารณะมาตลอดห้าสิบปีเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยน้ำในคลองยังใสสะอาดอยู่ไม่มีปัญหาเน่าเสียนะคะและเธอก็บอกด้วยว่าตอนเด็กยังเคยว่ายน้ำเล่นในคลองได้ไม่มีปัญหาจนกระทั่งพอชุมชนตรงจุดนี้มีการพัฒนามีการสร้างทางด่วนมีบ้านเรือนชุมชนแออัดอยู่ริมคลองน้ำก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ
เธอบอกนะครับว่า มีตลาดคลองเตยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเธอ คิดว่าอาจจะมีการปล่อยน้ำเสียจากกิจกรรมในตลาดหรือไม่ประการใดอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เธอบอกอย่างเช่นอืม
เป็นต้นว่าการเชือดเป็ดเชือดไก่ รวมถึงสภาพคลองก็เป็นคลองปิด มีการปิดประตูน้ำทั้งสองฝั่ง
ค่ะ เพื่อกันไม่ให้น้ำเสียไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ไม่สามารถไหลเวียนไปไหนได้มันก็กลายเป็นน้ำเน่าเสียรุนแรงนะคะ
คงไม่ต้องถามนะครับว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาแก้ปัญหาหรือไม่เพราะหนึ่ง มันเน่าส่งกลิ่นรบกวนข้อสอง น้ำมันนิ่งนะเพราะเป็นคลองปิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ มันก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคด้วยนะคะถ้าแค่เก็บขยะในคลองอย่างเดียวเธอบอกส่วนตัวของเธอเธอคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะมันต้องไปจัดการตั้งแต่ต้นเหตุนะคะ
ฟังเสียงดูนะฮะ
น้ำขุ่นมากเหม็นมาก ขยะก็เยอะครับบางวันนั่งรถลงจากทางด่วนมากลิ่นก็เข้าไปในรถ
มันก็ขยงขยะเห็นเขาทิ้งกันลงไปนั่นนะเยอะ มาจากชาวบ้านนั่นแหละทิ้งกันลงไป ไม่เออมาเพราะถังขยะเขาไม่เอาไปเขาไม่เอาไปทิ้งถังขยะไง
ไม่ได้สกปรกค่ะเป็นน้ำใส สวยเป็นน้ำแบบแม่น้ำเจ้าพระยาเรานี่เลยมาตอนหลังนี่เขาทำทางด่วน มาตอนหลังเขาก็ ขายพวกไข่ไก่ไก่เชือดไก่อะไรเงี้ยน้ำไก่มันก็ไหลลงมาแล้วทำให้แบบน้ำสกปรกแล้วก็ปิดตรงประตูตรงวัดสะพานน้ำเนี่ยคือมันเข้ามาผลัดเปลี่ยนไม่ได้เลยคือว่ามันต้องกักเอาไว้เลยโดยตรงเลยอ่ะมันมันเปลี่ยนไม่ได้เลยแต่น้ำเนี่ยมันมันไม่ได้ปรับปรุงเรื่องน้ำเลย คือเขาปล่อยอย่างเดียวอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งลงมาอย่างเดียวเลยอ่ะคือตรงเนี้ยปรับปรุงยากตั้งนู่นนะตั้งนักตรงนู้นเลยตรงตรงที่ตลาดคลองเตยเราอ่ะ
นั่นแหละฮะ
จากที่เด็กๆได้รับชมวิดีโอไปนะคะ เด็กๆพบเจอปัญหาเกี่ยวกับแหล่งน้ำหรือไม่คะ ถ้าพบเจอเด็กๆคิดว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร และส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ และเด็กๆเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ครูมีคำแนะนำจากเด็กชายต้นน้ำนะคะสำหรับการอนุรักษ์น้ำว่าพวกเราเนี่ยสามารถนะคะอนุรักษ์แหล่งน้ำเนี่ยได้ยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ตอนที่สามเรื่องการอนุรักษ์น้ำ สวัสดีครับผมน้องต้นน้ำวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่ช่วยในการอนุรักษ์น้ำเพื่อให้มีทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนกันครับ การตัดไม้ การวางแผนตัดไม้อย่างถูกวิธีนั้นช่วยลดความเสียหายของหน้าดินจากการกร่อนซึ่งส่งผลทำให้น้ำในแหล่งน้ำขุ่นได้เช่นการไม่ตัดต้นไม้ในพื้นที่ทั้งผืนในครั้งเดียว การสร้างฝายชะลอน้ำจะช่วยทำให้ชะลอการไหลของน้ำทำให้ดินชุ่มชื้นและทำให้มีน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรทำให้ลดการไหลของสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำ การบำบัดน้ำของโรงงานอุตสาหกรรมก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำหรือนำน้ำที่บำบัดนำกลับมาใช้ใหม่ การกำจัดสิ่งสกปรกจากชุมชนเพื่อลดปัญหาการเน่าเสียของน้ำที่เกิดจากขยะมูลฝอย การเพิ่มปริมาณน้ำลงในแหล่งน้ำ น้ำที่ปล่อยลงมาเสริมนี้จะช่วยทำให้ความสกปรกของน้ำลดน้อยลงในช่วงฤดูแล้งความสกปรกของน้ำตามแม่น้ำลำคลองจะมีอัตราสูงมากถ้ามีการเพิ่มระดับให้สูงขึ้นแล้วจึงค่อยๆระบายน้ำออกไปให้เข้ากับจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงสิ่งสกปรกต่างๆจะไหลลงสู่ทะเลได้สะดวกและรวดเร็วซึ่งจะไม่ตกตะกอนค้างจนทำให้น้ำเสียเกิดขึ้นในแม่น้ำลำคลองได้ครับ การปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชคลุมดินกลุ่มนี้สามารถลดการกร่อนของดินแล้วยังรักษาความชื้นในดินด้วยซึ่งจะเป็นการประหยัดน้ำในการเพาะปลูกได้อีกแนวทางหนึ่ง กังหันน้ำหรือเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยเป็นกังหันน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศทำงานโดยการหมุนปั่นเพิ่มเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีสามารถประยุกต์ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคของประชาชนน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมรวมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร การปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการพังทลายของหน้าดินที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการขุ่นของน้ำ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการอนุรักษ์น้ำของน้องต้นน้ำ น้องต้นน้ำอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์น้ำเพื่อน้ำที่สะอาดและยั่งยืนต่อไป วันนี้น้องต้นน้ำขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยทำลงไปในกระดาษ เอ สี่ นะคะทำเป็นแนวตั้งนะคะ และเขียนชื่อกิจกรรมไว้ด้านบนหัวกระดาษนะคะ ถัดลงมาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ถัดลงมาเขียนเป็นชื่อชั้นและก็เลขที่ของตัวเองนะคะ ต่อไปให้เขียนคำชี้แจงและข้อคำถามนะคะสำหรับใบกิจกรรมนี้ทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ซึ่งให้เด็กๆนะคะ เขียนตามตัวอย่างดังในคลิปได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ